การทำไร่สับปะรดถือเป็นอาชีพหลักของเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งหากพูดถึงเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดที่ประสบความสำเร็จ สามารถเป็นต้นแบบ และเป็นผู้นำในการพัฒนาอาชีพการทำสับปะรด คือคุณชาญชัย ธนกมลประดิษฐ์ เกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพทำไร่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เกษตรกรต้นแบบที่มีประสบการณ์ในการผลิตสับปะรดมากว่า 40 ปี มีความโดดเด่นในการบริหารจัดการการผลิตสับปะรดในพื้นที่กว่า 800 ไร่ โดยใช้กระบวนการผลิตตามมาตรฐานการผลิตทางการเกษตรที่ดีและเหมาะสม หรือ GAP มีเทคนิคการบริหารจัดการ เพื่อลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน และลดต้นทุนการผลิต สามารถแก้ไขปัญหาด้านแรงงานในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ก็โดยหลักทั่วไปถ้ามวลรวมสับปะรดผมอาจจะ ทำสับปะรดแปลงค่อนข้างเยอะค่อนข้างเป็นแปลงใหญ่ ก็พยายามปรับเปลี่ยนการบริหารจัดการในแปลงให้ทันต่อเหตุการณ์ เพราะว่าพื้นที่มันเยอะแต่ว่าแรงงานปัจจุบันก็คือหายาก ปัจจุบันก็ใช้เทคนิคทุกอย่างสิ่งที่ไม่จำเป็นผมจะตัดทอนออกอย่างเช่น การบริหารจัดการเริ่มต้นจากการ คัดหน่อพันธุ์ให้ละเอียดขึ้น เพื่อทำสับปะรดให้เป็นรุ่นเดียวในแต่ละแปลง ครับ นอกนั้นก็ เราจะดำเนินการในเรื่องของการบำรุงต้นให้ดีที่สุดแล้วเราจะไม่บริหารจัดการหลังจากเราฟอสสับปะรดแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเราจะต้องไปบริหารจัดการตรงนั้นอีก 3-4 รอบ 1 เร่งลูก 2 ก็จะต้องไปหวดใบแคะจุก ห่อกระดาษก็คือจะ เอาออกในส่วนที่เราจะต้องสิ้นเปลืองโดยคิดว่า ทดลองมาแล้วมันไม่ได้มาเพิ่มผลผลิตอะไรเลย ถ้าเราไปบำรุงต้นหลังฟอสมันจะเกิดปัญหาในช่วงท้ายเวลาเราเอาสับปะรดเข้าโรงงานหรือทำให้เกิดสารไนเตรตตกค้างเราจะต้องไปใช้ยาไปลดตัวสารไนเตรตอีกรอบเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นการสิ้นเปลืองทั้งสิ้น เราจะต้องแบ่งการบริหารจัดการสับปะรดแต่ละแปลงแต่ละแปลงให้มันทยอยมีแทบทั้งปีครับลดระยะการฟอสลูกเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเวลาเข้าโรงงานแล้วมันมากจนเกินควรเราตัดสับปะรดไม่ทันเราจะไม่ไปเน้นย้ำว่ารุ่นนี้หยอดแล้วสับปะรดราคาจะดีก็เราจะไปเน้นเรื่องการทำต้นสับปะรดให้สมบูรณ์มากกว่า แนวทางในการทำไร่สับปะรดปัจจุบันผมเริ่มเปลี่ยนแปลงใน จากการที่ทำสับปะรดโรงงานอย่างเดียว ก็เปลี่ยนแปลงมาเพิ่มทำสับปะรดผลสดเพื่อลดตัว สับปะรดโรงงานให้มันน้อยลงแยกเอาอีกส่วนหนึ่งเพื่อให้มันเดินหน้าไปด้วยกันได้ผมก็เลยเข้ามา เริ่มเข้ามาจัดการบริหารจัดการในเรื่องของ 1 คุณภาพ 2 ก็คือเน้นในเรื่องการตลาดจะต้องเริ่มขยายตลาดให้มันเพียงพอกับเกษตรกรที่ปลูกสับปะรดผลสดครับ
นอกจากนี้ คุณชาญชัยยังมีบทบาทที่สำคัญในการพัฒนากลุ่มผู้ปลูกสับปะรด เพื่อให้มีกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพ มีการบริหารจัดการด้านการตลาด เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนการพัฒนาสับปะรดในมิติต่างๆ ประกอบด้วย มีตำแหน่งประธานกลุ่มสหกรณ์ชาวไร่สับปะรด300ยอด ประธานกลุ่มเกษตรกรชาวไร่สับปะรดแฟร์เทรด และประธานกลุ่มผู้ปลูกสับปะรดผลสดอำเภอ300ยอด และยังมีการส่งเสริมการรวมกลุ่ม เป็นกลุ่มแปลงใหญ่สับปะรดอำเภอ300ยอด เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ผลักดันในการพัฒนาอาชีพ การทำไร่สับปะรดให้เกิดความมั่นคง เป็นธรรมแก่เกษตรกรผู้ผลิต และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ในรูปของกลุ่มปัจจุบันจริงๆของกลุ่มประเทศหรือกลุ่ม สับปะรดเนี่ยผมเริ่มบริหารจัดการเรื่องการ เข้าไปเตรียมแปลงของแต่ละแปลงของสมาชิกให้บริหารจัดการในเรื่องการแจ้งหยอดแก๊สเพื่อไม่ให้ประดังออกมาแต่ละรุ่นแต่ละรุ่น คือ พูดง่ายๆเหมือนการกระจายผลผลิตให้มีตลอดทั้งปีเพื่อไม่ให้เกิด ผลในเรื่องของสับปะรดล้นตลาดครับจริงๆถ้าในกลุ่มแฟร์เทรดมันมีองค์กรการค้าระหว่างประเทศระหว่างพูดง่ายๆเราทำในระดับของยุโรป ก็มีการบริหารการ อย่างน้อยๆเราทำอะไรก็แล้วแต่ต้องเรื่องเน้นเรื่อง ไปยันผู้บริโภคในเรื่องด้านสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเลยอันนี้คือเป็นหลักขององค์กร แฟร์เทรดเลย บริษัท แฟร์เทรดออริจินอลเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มด้วยในการสั่งนำเข้าสับปะรดแฟร์เทรดเรากลุ่มแฟร์เทรดก็คือเป็นเน้นในเรื่องของช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยณปัจจุบันเนี่ยเราเอาโครงการของแฟร์เทรดมาทำใน มวลรวมแปลงใหญ่ได้เลย แล้วส่วนที่เราแจ้งหยอดเข้าแฟร์เทรดก็คือเฉพาะส่วนที่เรายึดถือว่าสมมติว่า100ไร่ก็คือ100ไร่ผลผลิตตรงนั้นเราจะเข้าแฟร์เทรดทั้งหมดนอกเหนือจากตรงนั้นเราจะเข้าโรงงานปกติแต่ผลพลอยได้ก็คือส่วนหนึ่งแน่ๆเรื่องด้านสิ่งแวดล้อม ทุกอย่างเราจะบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดแม้กระทั่งการจัดการแปลงจากเริ่มต้นเรื่องสมัยก่อน พอรื้อแปลงปั่นเสร็จเราก็จะมีการเผา ใบกันซะส่วนใหญ่แต่ด้วยมาตรการของแฟร์เทรดที่เข้ามาก็คือจะต้องไม่มีการเผาเลย แล้วก็หลายต่อหลายอย่าง ทุกส่วนจะมีกำหนดหมดแม้กระทั่งตัวยาที่ย่อยตกค้าง ครับก็ในอาชีพการทำไร่สับปะรดถ้าเราเข้าถึงเทคโนโลยีแล้วก็การบริหารจัดการให้ดีให้ถูกขั้นตอนตรงนี้ก็คือสามารถเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้ครับ